พุงไม่แตกแดกพุ่งครับผม เบลลึกเบลึกเลย ดูนะครับโอ้โหแหลมๆเลยนะครับ กุ้งเรากินเราไม่ต้องปอกครับวิตามิน A ถึง Z เสียหมดครับ รสชาติได้ครับ
อยากกินรถยนต์ละไอ้กี่กันชนแข็งแข็ง
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเองครับผม
อยากกินผัด พะแนงแล้วก็แม่แรงรถใหญ่
พุงไม่แตกแดกพุ่งแดก
อยากกินเครื่องจักรนะรถตักรถไทยอยากกินนะรถไฟวิ่งในใต้ดิน
อยากกินทางด่วนแล้วก็สายมอเตอร์เวย์อะไรอะไร
โอ้โหได้ของใหญ่เลยเนาะ
อยากกินรถเมล์ที่วิ่งเร่ทั่วถิ่น
อยากกินละยำสลัดใบพัดเครื่องบินนะอยากกินสนามบินสุวรรณภูมิสร้างใหม่
โอ้โหปาด